แก๊งเซเลบรวมตัวให้กำลังใจหนิง ปณิตา สองสาวซุปตาร์เพื่อนสนิทก็มาด้วย มีกำลังใจล้นหลามจากทั้งแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการบันเทิงมากมายเลยล่ะค่ะสำหรับผู้จัดละครคนเก่งอย่างหนิง ปณิตา ที่ก่อนหน้านี้นั้นเธอได้ออกมาเผยเรื่องราวครอบครัวผ่านทางสื่อ หลังจากถูกจับตามองลือนางร้ายหน้าเหวี่ยง เก็บข้าวของออกจากบ้านสามี ซึ่งหนิงนั้นยอมรับว่าครอบครัวมีปัญหาและอยู่ระหว่างการแก้ไข ตอนนี้ยังคงสถานะสามีภรรยากันอยู่ ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแก๊งเพื่อนสนิทของหนิงอย่างอั้ม พัชราภาและตอง ภัครมัยนั้นก็ได้รวมตัวเพื่อนๆนัดทานข้าวกับหนิง พร้อมทั้งกอดแน่นๆให้กำลังใจเพื่อน เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารัก และก็อบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะ มิตรภาพแก๊งเนี้ยไม่เคยจางหายเลย โดยหนิงนั้นได้โพสต์ภาพทั้งเขียนข้อความเอาไว้ว่า A true friend is someone who will always love ท่ามกลางคอมเมนต์หัวใจมากมายเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ